My truly, truly fair, truly, truly fair. How I love my truly fair. There's songs to sing.
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่โรคร้ายหรือสัตว์ร้าย สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็คือความใจร้ายและความเห็นแก่ตัวของคนเรา
But I'm in love with the blue little maid. For work I have no time. She's my truly, truly fair, truly, truly fair. How I love my truly fair. There's songs to sing.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกับผมเทวัญ ธัญญาพรในรายการสุขภาพกับเสียงเพลงครับ
Day out and I miss her, so I swam right back to shore, back to my truly fair.
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง6โมงเช้าพบกับผมเทวัญ ธัญญาพรนะครับมาฟังเพลงเก่าเล่าความหลังกัน ขอเชิญทุกท่านล้อมวง เข้ามานะครับแล้วก็มาช่วยกันจัดผลัดกันคุยนะครับ ท่านจะ อยากจะฟังเพลงอะไรอยากจะจัดเพลงอะไรมาเข้ามาจัดรายการด้วยกัน ง่ายๆไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะเปิดสายโทรศัพท์นะฮะ พอเปิดสายโทรศัพท์แล้ว ท่านก็สามารถกดโทรศัพท์เข้ามาได้ที่ 088 101 2101 ครับ ก็เปิดสายต้อนรับท่านผู้ฟังเข้ามาช่วยกันจัดแล้วก็ผลัดกันคุยครับ
กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ ถึงตอนเย็นก็กินกาแฟ เช้าตื่น
เอาละครับ สายโทรศัพท์เข้ามาแล้ว สายแรกครับคุณโรจนะใช่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เทวัญ
ครับจะฟังเพลงอะไรครับ
ผมโรจนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เพลงพาตาในฝัน
อะไรนะฮะคุณโรจนะนะ
พระพาตาในฝันพิทยารัง
โร จนะอะไรในฝันนะ
ภารตะในฝัน
ภารตะในฝัน โอเค
พิทยารังสี
ครับและอะไรอีกเพลงครับ
เพลงที่สองรักวันเติมวัน
รักวันเติมวัน
พิทยารังสีเหมือนกันครับ
ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเสาว
สวัสดีค่ะคุณเทวัน สวรสค่ะ
รส ฟังเพลงอะไรวันนี้
วันนี้ขอเพลงจีนนะคะ
ครับเพลงจีน อัวไอ้นี่
เทียนหยาเก้อหนี
อ๋อเทียนหยา เทียนหยาเก้อหนี่
ของโจเสียนนะคะ
เก้อหนี่นะโอ้เดี๋ยวแสดงว่า
ของคุณโจเสียนนะคะ
รู้แล้ว แสดงว่าจดเอาไว้รู้เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่งั้นไม่พูดชัดเจนอย่างนี้หรอก <laughs> โอเคฮะ
ค่ะคุณเทวัญบอกก็ต้องรีบจดไว้ก่อน
โอเคเพลงต่อไปครับ
เพราะเป็นเพลงชอบเดี๋ยวจะบอกไม่รู้เรื่อง
เออนั่นน่ะสิ
อีกเพลงนะคะ
ครับเพลงอะไรครับ
บุเหลี่ยวฉิง
ผู้เหลียวฉิง
ขอเป็น นักร้องหญิงต้นฉบับได้ไหมคะ
ใครก็ไม่รู้ <laughs> ต้องหาดูก่อนผู้เหลียวฉิงกับผู้หญิงนะ
ค่ะ
เออ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
โอ้พี่ศรียุพาครับจะฟังเพลงอะไรครับ
ศรียุพานะคะ กราบขอบพระทานโทษค่ะขอสองเพลงค่ะ
ครับชื่อเพลงครับ
ฉันจะรอเธอชื่อบังขนายค่ะ
อ๋อฉันจะรอเธอชลินนะรอเธอ ที่วังขนายโอเคครับ
แล้วก็ใจหายค่ะ
ใจหายเอาของใครครับ
เพื่อค่ะ
อูเอื้อนะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวจัดให้ครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ้าวสายต่อไปครับ วันนี้ผมเตรียมเพลงไว้ชุดหนึ่งน่าฟังมากเลย ก็เป็นเพลงที่ท่านผู้ฟังไม่ค่อยได้ฟังเลยนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอาเทวัญค่ะนิตยาค่ะ
ครับ ครับจะฟังเพลงอะไรครับวันนี้
ฟังเพลง รักกันแก้เหงาของครูสุเทพอะค่ะ
รักกันแก้เหงาแต่ไม่ได้รักจริงๆนะเอาแค่แก้เหงาก็พอ <laughs> หัวเราะ รักกันแก้เหงาอ่ะ เพลงอะไรครับ
แล้วแต่คุณอาจจะจัดให้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจัดให้นะฮะรักกันแก้เหงา แล้วก็ต่อด้วยคุณรักหรือหลอก <laughs> ดีไหมดีไหม ก็มัน
ได้อยู่ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสายต่อไปครับ พี่ พัฒนาสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับจะฟังเพลงอะไรครับ
ขอเพลงนะคะ
เพลงอะไรดีครับ
คิดไว้ในใจของชลินค่ะ
คิดไว้ ในใจเอาของชลินนะฮะ
ในใจ ค่ะ แล้วก็สอนกามเทพของอรวีนะคะ
เอาของ อรวีนะสอนกาม
สอนกามเทพ
เทพ พี่คิดอะไรไว้เลยฮะพี่ <laughs> คิดไว้ในใจ
ต้องมีสิต้องมี
<laughs> โอเค
วัน in my heart
เลยโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคนะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอำนวยเพลงอะไรครับ
ขอเพลงหน่อยครับ ครับผมฝันหวานครับ
ฝันหวาน สุเทพเหรอฮะ
เป็นชวลีกับคุณวินัย
อ๋ อของสุนทรภรณ์ใช่ไหม
ครับผม
ชวลีแล้วก็อีกเพลงครับ
คนรักหายมีเวอร์ชั่นของคนแต่งไหมครับ
คนรักหาย คนแต่งไม่ได้ร้องฮะเพลงนี้
<laughs> โอเคอันไหนก็ได้ครับ <laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาไหนก็ได้นะโอเคได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนรักขายคนแต่งผมไม่ได้ร้องเพลงนี้ <laughs> ก็อ้าวสายต่อไปครับมีไหมครับ ถ้าไม่มี ผมจะเปิดเพลงให้ฟังแล้วนะ เอาแค่นี้ก่อนดีไหมมาฟังเพลงที่ผมเตรียมไว้ก่อนจะหาเพลงให้คุณรจนะคุณสวรสพี่ศรียุพานะครับ มาฟังเพลงที่ ในยุคหนึ่งช่วงนั้นประมาณในราวปี 2510 นะฮะก็ คนที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วคลั่งไคล้สาวญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายก็มีการแต่งเพลงโต้ตอบกัน ครูสุรพลสมบัติเจริญฮะก็ได้แต่งเพลงเกี่ยวกับ อย่างรักดิงโงอย่างนี้คือเอาทำนองเพลง ญี่ปุ่นเนี่ยมาแต่งวันนี้ผมก็หยิบเอาเพลงญี่ปุ่นเนี่ยมาให้ฟัง3เพลงครับ เริ่มด้วยเพลงรักเหนือขอบฟ้า ชูศรีทองแย้มนะฮะท่านผู้ฟังจำไว้นะฮะผมอาจจะเอามาทำเป็นเพลงปัญหาก็ได้ เพลงที่2ครับคอยเธอที่โตเกียวและโตเกียวแห่งความหลัง ฟังเพลงเพราะๆเป็นเพลงที่ผมเตรียมไว้ให้กับท่านให้รำลึกถึงครั้งหนึ่งที่ญี่ปุ่นตอนนั้น ญี่ปุ่นเพิ่งจะแพ้สงครามไป น่าจะ10 กว่าปีเองนะครับ แต่ว่าเขาก็พัฒนาประเทศของเขาเจริญรุ่งเรืองตลอดมาฟังครับรักเหนือขอบฟ้าคุณชูศรีทองแย้มครับ
อาฮิตากาตายโยกังตาโลโซ โย อาเอเตอุลชียูลชีนาคี โอมวยโตกาเดเตโกโนมิโมยาเก
ครับสวัสดีครับ
เต
ตอน
โอเซ
สวัสดีครับไลฟ์สดอยู่ครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ครับ
โกอิชิยาเอ
ครับ
โกยมีนากูโอคงเป็นบุญหนุนนำครั้งก่อนเก่าให้เราได้มา
อะไรนะฮะ อ๋อไม่ได้เปิดฮะไลน์ไม่ได้เปิดครับ
เจอ
เพราะว่าจัดรายการอยู่ก็จะไม่ได้เปิด
อยู่สุดขอบฟ้าและใจอย่างคะเน
อะไรนะ
ทะเลกลางกัน
โอ้โดยปกติอาจจะ
คุณนั้นยังพาให้มาเจอกัน
ใครที่เข้ามาในไลน์ตอนจัดรายการอยู่ก็ไม่ได้เปิดไลน์
โดยไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอ
เออ แต่นี่เผอิญโทรเข้ามาก็เลยได้ยินเสียง
ทั้งฉันและเธอ
อะไรนะฮะ
แล้วมา
ไม่ค่อยได้ยินเลยฮะเพราะไลฟ์สดอยู่
ควรหวนคอยใจเฝ้าเมื่อลอยไม่รู้เลือนคอยจนเลือนลับลวง
อะไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไลฟ์สดอยู่อืม
โอ้
เออ
ถึงจะอยู่ฟ้าไกลใจเปล่าเปลี่ยวแต่เกลียวความรักยังปัก
อะไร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 นะไม่ค่อยได้ยินเลยเดี๋ยว ครับว่าไงฮะ
ตั้งผูกจิตไม้ไม่คลายหลอกลวงแม้ว่าเดือนปีลวงความรักนั้นยังคงหนักหน่วงบางที่สวงเราสองมีเสื่อมคลายมาดแม้นว่าเธอ
ฮะ เสียง
และฉันตายไร้วิญญาณรักยังอยู่นานตราบนิรันดร์มีสูญพันร้างลา โอ้ แม้นว่าบุญหนุนนำช่วยดามจิตโดนให้คุณคิดหวนกลับมา เจออีกสักครั้งเหมือนดังที่กล่าววอนขอเพียงพบหน้า ฉันนั้นจะขอให้สัญญาว่าตราบจนสิ้นชีวามีจากคุณ ฉันพร้อมเสมอ พร้อมที่จะลอยอุ่นหนุนกายของคุณตราบโลกสลายจมพื้นแม่ธรณี 上を向くて歩こう涙なこぼれないように思い出す白の日一人ぽっちの夜上を向くて歩こう目死んだほちほ数えて思い出す白の日一人ぽっちの夜幸せは雲の上に幸せは空の上に上を向くて歩こう涙なこぼれないように泣きながらอาทึโนฮิฮิโทริโพโคชิโนโยลื โอสุดที่รักของฉันเอ่ยต้องจากกันแล้วนะคนดีด้วยประเพณีกันเราไว้มีให้รักเราสัมพันธ์เราจึงต้องจากกันทั้งที่ฉัน สุดจะรักเธอเท่าดวงหทัย ก่อนเธอจากฉันฉันขอเตือนโปรดอย่าลืมเลือนลืมฉันไปก่อนกลับเมืองไทยโปรดจำไว้หน้าที่รักของฉันเอ่ยว่าเราเคยสุขสันต์ มีเธอและฉัน ต่างฝากรักกันแดนโตเกียว เธอคงลืมหมดแล้วลืมแม่คืนที่สุโข ลืมแดนโตเกียวปล่อยฉันโซ เฝ้าละเมอ เธอจากไปแล้วฉันคันหนึ่งสุดจะรำพึงคิดถึงเธอเฝ้าแต่ละเมอเธออยู่ไหน ได้ยินไหมฉันเรียกเธอคอยคอยคอยเฝ้าเพ้อเธออยู่ไหน กลับเถิดขวัญใจฉันยังเฝ้าคอย กลับเถิดขวัญใจฉันยังเฝ้าคอย 夢ものでますしゅかせゆかせセミドカワヒヤヘセミドカワヒヤナミマクラシンディハラユトオムイワヒトスオナニヨソラノヘโอนายโยโซราโนซึกิโยนิดื คืนฟ้ามนเดือนคล้อยดวงลวงลาลับดาบแสงลง กับผิวไม้บาง เปล่าเปลี่ยววังเวงสุดจะทน โอ้คนรักจ้า คืนนี้เธออยู่แห่งไหน ยายจึงปล่อยให้ฉันเฝ้าคอยหนาวสวงดวงใจสถาน ลืมแล้วหรือความรักเราที่สูงแสนช่ำหวานบนแดนดอกซากุระบาน ช่ำชื่นดวงมานสุดขนา นับ กลับเธอที่รัก คืนนี้ฉันคอยคุณกลับมา มีได้หลับขอให้คุณกลับมายังโตเกียว
สุขภาพกับเสียงเพลง รายการถามตอบปัญหาเรื่องสุขภาพ
ที่ฝากหัวใจ
และเพลงเพราะในใจคุณ
ดินเพื่อให้ชมยุพินได้เหยียบได้ย่ำย้ำจนพอใจ ที่ฝากหัวใจเอาไว้ในน้ำเพื่อให้น้องได้เย็นได้ช่ำเมื่อยามอาบน้ำ
ครับก็จบไปเป็นเพลงทักทายต้นรายการครับมีรักเหนือขอบฟ้า คอยเธอที่โตเกียวแล้วก็ โตเกียวแห่งความหลังเพราะไหมฮะลีลาทำนองนี่ เรียกว่าเพราะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเสียงร้องของคุณชูศรีทองแย้มสมัยนั้นยัง อายุไม่มากยังเด็กๆอยู่เลยยังวัยรุ่นนะฮะ ตอนนี้มีคุณฝ้ายเขาขอเพลงนี้บอกว่าขอเพลงฟ้าไกลดินของผู้จัดอันนี้ผม แค่แต่งนะฮะไม่ได้ร้องคุณชรำก็เป็นคนร้องส่วนเพลงหลงเธอ หลงเธอที่อยู่ใน อะไรล่ะ YouTube นั่นมันเป็นการร้องสดคงจะไม่สะดวกที่จะนำมาเปิดในรายการได้ งั้นฟังหลงเธอของคุณธนงศักดิ์แทนกันแล้วกันนะฮะ เริ่มด้วยฟ้าไกลดินคุณชรัมเทพชัยเป็นผู้ขับร้องนะครับเชิญครับ
ฉันรู้ทุกสิ่งไม่สมควรกันเหมือนดินฟ้าภูผาขวางกันไม่มีวันฉันจะเทียมถึง ดินคือดิน ไฟ
ครับสวัสดีครับ
ทมิฬดาวดวงหนึ่ง
ไม่ใช่ชรัมร้องอันนี้
บังอาจเอื้อมไม้เด็ดดึง ผูกพันกระสันหา
เอาทำไมเหรอ อ้าวก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้เราแต่งให้เขาเฉย
ความฝันไกลห่างดังฟ้าไกลดิน เหมือนภูผาสูงเกินจนสิ้นสุดแรงบินของเหล่าปักษา
ๆอะไรนะ เพลงอะไรนะเพลงที่สองเพลงอะไรนะ อ๋อประกาศไปแล้วอ่ะ
เพียงชมเช
<laughs>
ยเอ่ยคำเพ้อพันรนา
เออ ประกาศไปแล้วก็ ไลฟ์สดอยู่ด้วยเดี๋ยวจะโพสต์ใส่
เกินไฟปองมองอุรา
โพสต์ขึ้นใน YouTube อยู่แล้ว
สุดปัญญาคว้ามาเชยช
ใช่เขาไม่ได้พูดไงไม่ได้ยินไอ้เครื่องนั้นน่ะไม่ค่อยดีเวลาพูดทาง้
ม ชาตินี มีรักไกลเกินคู่ควร
ไลน์อ่ะ อืม มัน ไม่ค่อยรู้อ่ะเออ
เรา อุรารันจวน
เครื่องนี้มันสายตรงไงไม่ใช่
สมควรที่ต้องคืนคง
ไลน์ไงเครื่องนี้ไลน์ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง อืม
ช่างทรมานนานเท่านานแนบแน่นอาร
เออ อันนี้พวกนี้ก็อยู่ใน
มณ์
YouTube มีหมดแหละเพลงพวกนี้
ต้องจำฝืนใจคง คู่เรียงคู่เคียงเขา
อ๋อ เพลงนี้ไม่ร้องแต่งให้ชลัมร้องเฉยๆเออ
ขอรักขอฝากความหวังลมลงฟ้าจะสูงเมตตาพรางพรม
อะไรนะ ใช่ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่แล้วเดี๋ยว
แค่ละอองหนึ่งหยดน้อย
ไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะโพสต์ ขึ้น YouTube ขึ้น YouTube แล้วก็โพสต์ลง
ชโลมดิน ชื่นเย็นแม้เพียงปล่อยปล่อยดินก็เพียงหวังแต่คอย
เฟซ อะไรนะครับ เนี่ยไลฟ์อยู่จบสองเพลงนี้ก็เลิก
ฝนหล่นปรอยโปรยน้ำช่ำดิน
เออ วันนี้เหรอเอาแต่นมอย่างเดียว ทำไมเหรอ จะเอามาให้กินเหรอ เออโอ้ย อย่า อย่าไม่เขาไม่ให้เรากินหรอกนมสดอะ อะไรนะ ใช่ตาหมีไม่ใช่ตาฝ้าย
ขอรักขอฝากความหวังลมลงฟ้าจะสูงเมตตาพรางพรมแค่ละอองหนึ่งหยดน้อย
เออ เอาของมาก็จัดให้อืมอะไร เหรออะไรจำเสียงไม่ได้เหรอ อืม
ชโลมดิน
เออ
ชื่นเย็นแม้เพียงปล่อยปล่อยดินก็เพียงหวังแต่คอย
อืม ก็ในรูปนี้มันไม่ใช่รูปพี่เลยเป็นแต่ลงชื่อพี่เขาเอง
ฝนหล่นปรอยโปรยน้ำช่ำดิน
อืม เออ อะไรส่งคลิปไปดูไม่ได้เหรอ อะไร ก็ลงคลิปไปก็กดเข้าไปแล้วก็มันจะให้ไปเปิด Facebook แล้วก็ไปเปิด Facebook ก็ดูได้อยู่แล้ว นี่ นี่ไอ้
สบตาเธอนั้นฉันว่าฟิวใจ
เพื่อนเธออะ ไอ้ชื่อไอ้ฝ้ายอะสายไหมอะมันมากด
ไม่เคยเห็นใคร
ให้ไอ้โพสต์ของพี่ไอ้เลวกับพี่ตลอดเลย
วิไล สลาง สมรูปสมทรง
ตอนแรกนึกว่าฝ้ายซะอีกนึก
ทั่วองค์สะอาด
ว่าฝ้ายตา ตาทองตากลมซะอีก
ยิ่งมองยิ่งค้างอารมณ์ลงเธอ
เออ
อยากเอ่ยฝากรักก็กลัวหันเมินหวั่นใจเหลือเกินฉันเกรงฉันเกิน ฉันถามหัวใจรักหรือหลงเธอ มันตอบว่าเพ้อรักเธอท่วมใจ ลองยิ้มสักนิดคิดเชื่อมไมตรี
สวัสดีครับ
ลองเผยวจี เอ่ยจากหัวใจ
ครับ
ทั้งเธอและฉัน
เพลงอะไรดีครับ
มารักกันไว้
เออ
สุขสมหรือไทยคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ที่หลงปอง
ป้าพร
อย่าปล่อยให้ฉัน
ขอเพลงอะไรครับ
ฝันทรมาน
หนาวตา
หากคอยเนิ่นนานหัวใจฉันคอง
ยังไม่มีใครมาหนุนตักอีกเหรอ เพลงอะไรครับ
รักเกินหัวใจ ไม่ใช่สำรอง
ล่องแม่ปิงโอเค
อย่ายื่นความมอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้นะ
งให้ฉันต้องตร
ขอบคุณครับ
ง
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ลองยิ้มสักนิดคิดเชื่อมไมตรี ลองเผยวจีเอ่ยจากหัวใจ ทั้งเธอและฉั น มารักกันไว้ สุขสมหรือไทยคนที่หลงปองอย่าปล่อยให้ฉัน ฝันทรมานหากคอยเนิ่นนานหัวใจฉันคง รักเกินหัวใจ ไม่ใช่สำรองอย่ายื่นความมองให้ฉันต้องตรอง
ท่านผู้ฟังครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ ในรายการสุขภาพกับเสียงเพลงนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับผมจะอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง 6 โมงเช้ามาฟังเพลงเก่าเล่าความหลังกับผมนะครับและตอนนี้ผมขอยุติการไลฟ์สดนะฮะท่านยังติดตามฟังรายการสุขภาพกับเสียงเพลงกันต่อได้จนถึง 6 โมงเช้า ส่วน การไลฟ์สดนั้นผมขอยุติก่อนนะฮะท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังที่ YouTube และดูย้อนหลังที่ Facebook ได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม